มาดูช็อตนี้นะครับท่านผู้ชม เอ้าทำไมสาวอย่างนั้นล่ะ <laughs> ไม่โดนบ่มันเต้าได้ ฮะ
บังไว้ตา หน้าเตยตา
บ้านอามุยดิ
อู้นี่ครับผม
เตยในมุย
อู้
เตยใน
ระเนง อันยะเลยนู่นครับผม7-8 ตัว
นู่นนู่น
ดูอ่ะ ดูก็เอาดิดูโลละ70-80เด้อนี่
9แล้วครับ
90แล้วบ่
9 ตัว
9 ตัว
ไม่ค่อยเท่าไรเลยครับ
นี่พี่น้อง ยอดเลยนี่
นี่กาวเหรอนี่ นุ่งเบาอยู่
เบิร์ดดูครับทีมงานนี้นะครับ หากินมาเนี่ยคุ้มแล้วเนาะ1,100เกินคุ้มแล้ว เหนื่อย
โอเคนี่ใจต่าง
อ๋อนี่อันนี้เท่าแก ดีเด้อมีคน
ใจสนามบ้องโอ้ยดิ
นี่ คุ้มแล้วเกินคุ้มแล้วครับผม
มอจะเบี้ย
บัตร1,100นี่ขายถ้าไปขายนี่ได้ 2,000 แล้วมั้งนี่ปลา ขนาดนี้นี่ ดูครับเยอะแยะเลย ยอดนะครับทีมงาน มาจากปราสาทไซบรานนะครับผมเนี่ยยอดจริงๆ